อิหยังว่ากัน โอ้ ย่างมาสำรวจยางครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ โอ้ย มันบอกคือคลิปเนาะ <laughs> โอ้ย ติดแล้วเนาะ ติดนิสัยแล้ว ติดนิสัยบอกคือคลิปแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนว่าซั่นนะครับ มื้อนี้ก็เปิดค่าการมองเห็นเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงศักดิ์เปิดค่าการมองเห็นก่อน บ่ได้เปิดมาโดนแล้วเนาะ สิลืมนะครับ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเขาสิลืมลุงศักดิ์ ลุงศักดิ์ก็บ่ลืมพี่น้องดอก แต่ว่ายากยากเนาะช่วงนี้เนาะ นะครับ มาเบิ่งน้ำยาง กรีดยางมื้อนี้เนาะ มันออกบ่ อากาศหนาวๆ อากาศเย็นๆ ก็ส่งย่อยอยู่นะพี่น้อง เอาแม่โจ้นะครับ พี่รวย สวัสดีครับแม่โจ้ สวัสดีครับ เปิดค่าการมองเห็นครับแม่โจ้มื้อนี้ บ่ได้ไลฟ์โดนแล้วคือกันล่ะครับแม่โจ้นะ <laughs> แม่โจ้ แม่โจ้ก็บ่ขึ้นเวทีโดน ลุงศักดิ์ก็บ่ขึ้นเวทีโดนคือกันเนาะ บ่ได้ขึ้นโดนแล้ว ย้านลืม ย้านพี่น้องลืม โอ้ กดไลค์หนึ่ง กดเลิฟหนึ่งครับ ขอบคุณครับแม่โจ้ ขอบคุณหลายๆ เก่งจ้า ถอดประแจเป็นแล้ว <laughs> โอ้ เปิด ถอดเบิดแล้วแม่ แม่โจ้ ถอดเบิดแล้ว เข้าไปเบิ่งในนั้นถอดเบิดแล้วล่ะ ถอดออกเบิดแล้วเนาะ เพราะว่ามันบ่ดีว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยถอดออกไปนำ ถอดออกไปนำเรื่อยๆ แล้วก็ถอดเทื่อเดียวแล้วว่าเนาะ ถอดออกเทื่อเดียวเลย เข้าไปเบิ่งของผู้ใดเนาะนั่น อยู่ในยูทูบนั่นล่ะ ถอดออกเบิดแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นว่ามันบ่ดี คันเฮาผ่านกฎเกณฑ์แล้ว ก็ยังมีประแจมันบ่ดีว่าซั่นเนาะ สวัสดีครับแม่ปูนะครับ สวัสดีครับลุงศักดิ์ว่าซั่นเนาะ นะครับ ขอบคุณนะครับแม่โจ้ สวัสดีครับแม่โจ้ จากยายปูว่าซั่นเนาะ โจ้ไลฟ์อาทิตย์ละหนึ่งครั้งจ้า โอ้ ลุงศักดิ์ก็ว่าต่อไปก็สิเอาอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เดี๋ยวนี้ลุงศักดิ์มันเป็นเดือนสองเดือนแล้วบ่ บ่ไลฟ์เนาะ นะครับ เป็นเดือนสองเดือน ต่อไปก็สิเอาอาทิตย์ละหนึ่งครั้งคือแม่โจ้ล่ะ <laughs> เพราะเปิดค่าการมองเห็นเนาะ ลดเบิดทุกอย่างแม่โจ้ โอ้ย มาเบิ่งเนาะ การอยู่การยอดชมของลุงศักดิ์ แต่กี้เป็นล้าน ล้านสี่ ล้านห้าเนาะ เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ล้านเดียวนะ <laughs> เลยเปิดค่าการมองเห็น สงสัยสิทำงานบ่เต็มชุดนี่มั้งเนาะ มันก็เลยลด ยายปู สวัสดีจ้า ซั่นเนาะ สวัสดีครับลุงศักดิ์นะครับ สวัสดีครับแม่สมปอง แม่สมปองมาแล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ แม่สมปอง แม่สมปอง เปิดค่าการมองเห็นเนาะ มื้อนี้ก็เลยมากรีดยางกัน จักสิเอาหยังให้เบิ่ง ก็เลยเอาต้นยางนี่ล่ะให้เบิ่งเนาะ ย่างไปทางนี้กัน ขอบคุณหลายๆ นะครับ แม่สมปอง แม่โจ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ ที่มาให้กำลังแรงใจ นานๆ ทีเนาะ บ่โดนดอก สวัสดีทุกบ้านว่าซั่นเนาะครับ จากแม่โจ้ สวัสดีค่ะ แม่สมปอง จากยายปูนะครับ ลุงโมด สวัสดีครับ ลุงโมด สวัสดีครับ มาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ แม่ปูหัวใจกอดๆ มา แล้วก็แม่โจ้นะ พ่อพี่ยูบ่ลืม พ่อเอฟซีบ่ลืมเนาะ <laughs> แม่นๆ ครับแม่โจ้เนาะ พ่อเอฟซีเฮาบ่ลืม สวัสดีครับ สาวผู้ไทยนะครับ สวัสดีครับ สาวผู้ไทย หัวใจกอดๆ มา ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ สาวผู้ไทย ยายปูก็สวัสดีค่ะลุงโมด ว่าซั่นเนาะ แม่สมปองไม่เห็นหน้าหลายวันแล้วลุง อ๋อ ยากนะครับ แม่สมปอง ยากยาก อันลูกไปเฮ็ดงานแล้ว ลุงศักดิ์ก็ตัดหญ้าคันแทนาแหน่ ใส่ปุ๋ยอ้อยแหน่เนาะ พู้นทางพุ้นล่ะ ทางงานนา อันนั้นก็ป่าอ้อย มื้อวานนี่ก็ใส่ปุ๋ยอ้อย ก็ยากหลาย ก็บ่ได้ไปให้กำลังใจ ก็ขอโทษขออภัยเด้อนะครับ ยากอีหลี ลูกบ่อยู่แล้ว ลูกลงไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วนะครับ สวัสดีจ้าลุงศักดิ์ ว่าซั่นเนาะ สวัสดีครับ แม่วันนี้นะครับ แม่วันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ แม่วันนี้ที่มาให้กำลังใจนะครับ ลุงศักดิ์ก็ช่วงนี้ยากอยู่ เดี๋ยวให้เสร็จสิ้นภารกิจก่อนเด้อนะครับ ใส่ปุ๋ยอ้อย ตัดคันนาก็เรียบร้อยแล้วล่ะนะ ก็ยังใส่ปุ๋ยอ้อยนะครับ ปุ๋ยยางก็ใส่แล้ว บัดนี้ก็ <coughs> สิยากแน่นะครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวจักหน่อยเบาบางก็สิไคอยู่ดอกเนาะ สวัสดีค่ะแม่สมปองนะครับ จากแม่วันนี้นะครับ มื้อนี้โจ้มาใช้หนี้ลุงแล้วเด้อ <laughs> คอมเมนต์คลิปเขาทับลานลุงมาเมียมเห็นอยู่เด้อจ้าลุง โอ ไปเบิ่งนะครับ ลงเบิ่งจบ บ่หันจบแล้วก็ลงมา ขึ้นลงมาไลฟ์เลยเนาะนะครับ แม่โจ้ ลุงศักดิ์มื้อนี้จักสิมีคลิปบ่มีคลิปเนาะนะครับ คลิปมีอยู่ คลิปไปตลาดนั่นล่ะ แต่ว่าหั้นก็ลงดูหลายก็ย้านหมู่ว่าเนาะ <laughs> ย้านหมู่ว่า ลงแต่คลิปตลาดหลายก็ได้เนาะ คลิปทำมาหากินคือบ่ลงแหน่ว่าซั่น ปลาก็บ่มีลงแล้วล่ะแม่โจ้ ฝนก็บ่ตกแล้ว สวัสดีค่ะลุงโมดนะครับ จากแม่วันนี้นะครับ แม่วันนี้สวัสดีค่ะแม่โจ้ จากแม่วันนี้นะครับ ลุงโมด ยายปูสวัสดีจ้านะครับ จากลุงโมดนะครับ <coughs> แล้วก็แม่โจ้นะครับ สวัสดีทุกบ้าน มัดรวมเลยนะคะ ว่าซั่นเนาะ เดี๋ยวย่างมาทางนี้กันเนาะ <coughs> ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ที่ประทานดวงตามาให้ โอ้ย มีอะไร ไม่ตกลง <coughs> โอ้ กาแฟบ่ถึงบ่ ไอแค่ <laughs> กินกาแฟบ่ถึงอะ แม่วันนี้สวัสดีจ้านะครับ จากลุงโมดนะครับ กดไลค์ให้แล้วนะจ้า ขอบคุณนะครับ คุณแม่วันนี้นะครับ สวัสดีค่ะยายปู จากแม่วันนี้ <coughs> หมานๆ เด้อจ้าลุง ขายยาง อ๋อ มื้ออื่นก็สิเก็บยางแล้วครับ มื้ออื่น นึกว่ามาเบิ่งยางมันออกพอได้ขายบ่ มื้ออื่นนี่ก็สิเก็บยางไปขายแล้ว มื้ออื่นก็ย้านได้เฮ็ดคลิปยางอีกอยู่ <laughs> คลิปเก็บยางอยู่มื้ออื่น <coughs> บ่มีแนวลงเนาะ ดีค่ะแม่วันนี้ จากแม่สมปองนะครับ สวัสดีจ้าลุงโมดนะครับ สวัสดีจ้าลุงโมดนะครับ จากแม่สมปอง หมานๆ อยู่จ้า ลมบนหลายอยู่ <coughs> โอ้ โอ้ บ่หลายเท่าของแม่โจ้ดอกเนาะ นะครับ มีเท่านี้ล่ะ มาลอกปอกแป๊ก ขอขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ ขอบคุณลมบน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณนางฟ้านางสวรรค์ด้วยนะครับ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ เปิดค่าการมองเห็นนะครับ บ่เอาโดนดอก จัก 10 กว่าหรือ 20 นาทีนี่แหละเนาะ <coughs> กาแฟบ่ถึงปานใด อยากมาดค่อย <laughs> ขอบคุณนะครับแม่โจ้นะครับ หมานๆ อยู่จ้า ลมบนก็พอได้อยู่ ว่าซั่นเนาะ สวัสดีค่ะแม่วันนี้นะครับ จากยายปู สู้ๆ จากยายปูนะครับ อ๋อ คุณน้องเพียงใจคนสวยมาแล้ว สวัสดีจ้าลุงศักดิ์ ลุงศักดิ์สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะครับ คุณน้องเพียงใจหัวใจกอดๆ มาด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ เปิดค่าการมองเห็นของลุงศักดิ์นะครับ บ่ได้เปิดไลฟ์นานแล้วนะครับ ตั้งแต่ไปไสก็ไปพุ้นละ ไปหยังก็น้ำโขงพุ้นละเนาะ เปิดค่าการมองเห็นตั้งแต่น้ำโขงกระทั่งปานนี้บ่ทันเปิดจักเทื่ออยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ คลิปยังกะ หยังก็ แม่โจ้ว่าคลิปยังกะลง โอ้ คลิปหยังกะลงจ้าลุง ขอให้บ่ผิดกฎ ผิดลิขสิทธิ์ พี่ยูกะบ่ว่าดอกจ้า ลงโลด ได้เหรียญคือเก่าล่ะ สู้ๆ ไปเรื่อยๆ <laughs> ว่าซั่นล่ะเนาะแม่โจ้เนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับแม่โจ้นะครับ คุณน้องเพียงใจบอกว่า ดีใจจังวันนี้เจอคุณศักดิ์แล้วค่ะ ซั่น ขอบคุณนะครับ เจอแต่เสียงนะครับ ตัวหน้ายังไม่เจอนะครับ <laughs> หน้าแก่เกินไปนะครับ ไม่ตรงปกเลย ไม่กล้าเปิดหน้าเลยนะครับ คุณน้องหน้าไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่ <laughs> นะครับ สวัสดีค่ะ คุณน้อง คุณเพียงใจนะครับ จากคุณ แม่วีนะครับ แม่วันนีนะครับ แม่วันนีเนาะ ยายปูหัวใจกอดๆ มานะครับ ยายปูสวัสดีค่ะนะครับ จากคุณน้องเพียงใจนะครับ คุณวันนีสวัสดีค่ะนะครับ จากคุณน้องเพียงใจ คุณลุงโมดก็ว่า แม่ปองสวัสดีครับเนาะ จากลุงโมดนะครับ คุณน้องเพียงใจก็ เมื่อเช้ารอดูคลิปอยู่ค่ะ รอทุกเช้าเลยนะคะ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ลุงศักดิ์ยังไม่มีคลิปลงเลยนะครับ ก็เลยเปิดค่าการมองเห็น ไม่รู้จะลงคลิปอะไร คลิปที่ไปตลาดก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าลงบ่อยกลัวเพื่อนจะเบื่อ <laughs> กลัวเพื่อนๆ จะเบื่อเนาะ ก็เลยไม่ลงนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อน สายๆ อาจจะมีคลิป เดี๋ยวให้รอหาคลิปก่อนนะครับ โทรไปถามข่าวลูกพี่เกษตรออฟแน่เด้อจ้าลุงศักดิ์ ว่าซั่น อ๋อ ช่วงนี้บ่ค่อยได้โทรไปหาเพิ่นแหมเนาะ เพราะว่ามันก็ยังยากอยู่ ว่าสิโทรไปเล่นนำเพิ่นอยู่ เดี๋ยวให้ว่างๆ จักหน่อยก่อน เผลอๆ ก็สิโทรไปมื้อนี้ล่ะเนาะ ประมาณเที่ยงๆ พุ้นล่ะ <coughs> ว่าจะไปใส่ปุ๋ยอ้อยอยู่มื้อนี้นะครับ อยากเจอหน้าด้วยค่ะ ซั่น เอ้ย หน้าไม่ตรงปกนะครับคุณน้อง หน้าลุงศักดิ์ไม่ตรงปกเลยเนาะ ตรงปก โอ้โห หล่อด้วยโทรศัพท์นะครับ <laughs> สวยด้วยโทรศัพท์นะครับ ไม่ใช่สวยแบบธรรมชาตินะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลงให้ดูใหม่นะครับ ใบหน้าหล่อๆ ว่าซั่น <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับคุณท็อปนะครับ อ๋อ FC เจ้าของ ชนบทบ้านเรา สวัสดีค่ะลุงศักดิ์ สวัสดีครับลุงศักดิ์ ขอบคุณนะครับ คุณชนบทบ้านเราที่มาให้กำลังใจนะครับ อ๋อ แม่เตือนใจมาแล้วนะครับ แม่เตือนใจ ลุงศักดิ์ สวัสดีจ้า ครับผม สวัสดีครับ แม่เตือนใจนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ เอาคุณน้องหัวใจกอดๆ นะครับ คุณน้องเพียงหัวใจกอดๆ วันนี้ไม่ไปทำงานเลยจ้าคุณน้องนะครับ ไม่ไปทำงานเหรอ คุณชนบท เลิฟ 5 ครับผม ลุงศักดิ์ ขอบคุณนะครับ กดเลิฟ 5 ให้นะครับ หัวใจบวกๆ นะครับ คุณน้องนะครับ คุณพี่รวยนะครับ หรือว่าแม่โจ้นะครับ หัวใจกอดๆ มา สวัสดีครับ คุณเพียงใจ จากคุณชนบทนะครับ <coughs> คุณเตือนใจสวัสดีค่ะ ว่าซั่นนะครับ จากคุณน้องเพียงใจ ทักทายคุณเพียงใจ คุณแม่เพียงใจเนาะนะครับ ยายปูนะครับ สวัสดีค่ะ คุณเตือนใจนะครับ คุณชนบท สวัสดีครับแม่โจ้ ว่าซั่นเนาะ แม่เตือนใจก็สวัสดีค่ะ คุณเพียงใจนะครับ คุณชนบทสวัสดีค่ะ คุณยายปู ว่าซั่นเนาะ <coughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ 18 ล้านดวงตา <laughs> แม่เตือนใจนะครับ สวัสดีค่ะยายปู ว่าซั่นเนาะ คุณชนบทสวัสดีค่ะ ว่าซั่นเนาะ ขอบคุณมากนะครับ โอ้ย อ่านบ่ทันคอมเมนต์เนาะ สวัสดีค่ะ คุณโมดนะครับ จากคุณชนบทนะครับ แม่โจ้หัวใจกอดๆ มานะครับ คุณเพียงใจ โอ้ คุณแม่เตือนใจนะครับ สวัสดีค่ะ คุณชนบท สวัสดีจ้า ว่าซั่นนะ ยางออกดีไหมครับลุงศักดิ์ ว่าซั่น อ๋อ กะพอ <coughs> ออกอยู่นะครับ ยอดปัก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 อยู่ดอก กะพอได้อยู่นะครับ มื้ออื่นก็สิทำการเก็บยางไปขายแล้ว <coughs> ก็เลยมาย่างเลาะเบิ่งเนาะครับ ว่าสิพอได้บ่ ว่าซั่นเนาะ ก็พอได้อยู่เนาะครับเนาะ พอได้อยู่ดอก พอได้ค่าเน็ตอยู่ <laughs> พอได้ค่าเติมเน็ตอยู่ดอกเนาะ นะครับ ขายแต่ละรอบ มันสิได้ค่าเน็ต พอได้เติมเน็ต พอได้ทักทายกับพี่กับน้องเฮาอยู่ดอกเนาะ <coughs> แม่เตือนใจ สวัสดีครับพี่รวย ว่าซั่นเนาะ นะครับ ยายปูหัวใจกอดๆ ชนบทผม 9 โมงก็จะหยอดน้ำกรดแล้วครับ อ๋อ ของลุงศักดิ์ก็จักหน่อยก็สิหยอดคือกัน 9 โมง 10 โมงนี่ล่ะเนาะ นะครับ ก็สิหยอดน้ำกรด โอ้ ออกดีบ่ครับทางพุ้นนะครับ คุณชนบท น้ำยางออกดีบ่เนาะทางพุ้นเนาะ อากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะ เอาหัวใจกอดๆ มานะครับ คุณแม่เตือนใจนะครับ คุณน้องเพียงใจก็ ยายปูสวัสดีค่ะนะครับ จากคุณน้องเพียงใจนะครับ คุณชนบทหัวใจกอดๆ สวัสดีจ้า ทุกบ้านมัดรวมเลยนะคะ จากแม่โจ้นะครับ แม่สมปอง ไม่เบื่อดอก ยิ่งอยากเห็นจ้าลุงศักดิ์ ถึงอยู่นะลุงศักดิ์ ว่าซั่นเนาะ อ๋อ คิดถึงอยู่ลุงศักดิ์ ว่าซั่นเนาะ อ๋อ นะครับ เดี๋ยวลุงศักดิ์ไปบ่ทัน เดี๋ยวก็สิย้อนหลังย้อนแยะให้เด้อนะครับ แม่สมปอง <coughs> มื้อนี้ก็สิไปหว่านปุ๋ยยางอยู่ <coughs> โอ้ บ่แม่น หว่านปุ๋ยอ้อยเนาะ มื้อนี้สิหว่านปุ๋ยอ้อยอยู่นะครับ นะครับ ขอบคุณเด้อนะครับ คุณน้องเพียงใจ หน้าเป็นอะไรคะลุงศักดิ์ ไม่หล่อก็ดูค่ะ <laughs> หล่ออยู่บ่ หน้าบ่ตรงปกเด้อ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งอยู่ดอกเนาะ ท้ายคลิปเนาะ ท้ายไลฟ์สดพุ้นแล้ว เราสิลงไลฟ์พุ้นล่ะเนาะ คันคุณน้องบ่ไปทำงานก่อนเนาะ เดี๋ยวสิเห็นอยู่ดอกเนาะ แล้วก็หัวใจบวกๆ มาด้วย คุณน้องเพียงใจ ขอบคุณนะครับ อย่าไป อย่าไปจ้าลุงศักดิ์นะครับ หัวใจบวกๆ จากคุณน้องเพียงใจ แล้วก็เลิฟๆ ว่าซั่นเนาะ เอาสติกเกอร์น่ารักน่ารักมาด้วย คุณน้องเพียงใจ ขอบคุณมากนะครับ แม่เตือนใจ สวัสดีค่ะแม่วันนี้นะครับ จากคุณแม่เตือนใจ ทำค่าจ่ายงานลูกน้องเรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากนะครับ ที่แวะมาให้กำลังใจลุงศักดิ์นะครับ จ่ายงานไปเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะครับ สติกเกอร์น่ารักน่ารัก มีแมวเหมียว มีน้องแมวเหมียว มีน้องหมามาด้วย ขอบคุณนะครับ คุณน้องเพียงใจนะครับ เลิฟๆ ครับ คุณน้องแม่เตือนใจนะครับ โอ้ แม่เตือนใจก็สู้ๆ นะคะ ลุงศักดิ์ครับผม ขอบคุณนะครับ โอ้ แม่โจ้บ้านจริงมานะครับ ขอบคุณนะครับแม่โจ้นะครับ หัวใจบวกๆ แปลงร่างจ้า ซั่น ขอบคุณนะครับแม่โจ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ ที่มาให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจแปลงร่างก่อนว่าซั่น มาสองร่างสามร่างเลยนะครับแม่โจ้ ขอบคุณหลายๆ นะครับ แม่สมปองหัวใจกอดๆ นะครับ คุณน้องเพียงใจ สวัสดีทุกบ้านในบ้านคุณศักดิ์ด้วยนะคะ ว่าซั่นเนาะ มัดรวมเลยนะครับ คุณน้องเพียงใจ สติกเกอร์มา ขอบคุณนะครับ คุณแม่เตือนใจนะครับ เตือนใจกับเพียงใจอยู่ <laughs> ใกล้ๆ กันเนาะ นะครับ ชนบท คุณชนบทก็ให้เหรียญมาด้วยนะครับ แม่โจ้ สวัสดีค่ะ จากคุณน้องเพียงใจ ยายปู่ก็ให้บักโม่มาพร้อมสองหน่วยนะครับ หรือว่าเห็ดเผาะ คุณชนบทสวัสดีค่ะนะครับ จากคุณน้องเพียงใจ กดไลค์กดเลิฟนะครับ เจ็ดแล้วค่ะนะครับ แม่โจ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่โจ้นะครับ แม่โจ้ มื้อนี้แม่โจ้อยู่ไส อยู่ชลบุรีคือเก่าบ่ครับแม่โจ้ อยู่ชลบุรีคือเก่าเนาะ แม่เตือนใจหัวใจบวกๆ แม่โจ้สวัสดีทุกบ้านมัดรวมเลยนะคะ จากแม่โจ้นะครับ ชนบทนะครับ คุณชนบทราคาจักบาทครับ ทางนี้นะครับ อ๋อ เพิ่นไปขายเมื่อวานเมื่อก่อน 20 โอ้ 37 บาทนะครับ 37 บาท แต่ว่าตังปลายมันจักตังบ่เนาะ หรือว่า 37 บาทอยู่นะครับ ราคา 37 บาทอยู่ครับ คุณแม่เตือนใจนะครับ ให้รวยค่ะลุงศักดิ์ โอ้ บ่พอสิรวยดอกครับ แม่เตือนใจ พอได้ค่าเน็ตนี่แหละ <laughs> พอได้ค่าเน็ตมาเติมให้ มาเติมพอได้ทักทายกันเนาะครับเนาะ ยางก็บ่หลายดอกนะครับ ยางก็บ่หลายดอก ประมาณ 10 กว่าไร่นี่ล่ะนะครับ พอได้ค่าปลาทู ค่าเน็ตนะครับ เอาอยู่ทางนี้ 38 บาท 50 สตางค์ โอ้ แพงอยู่ตัวเนาะครับเนาะ แพงอยู่เนาะครับ ทางหนองคายนี่ 37 บาท ได้ว่าเพิ่นไปขายเมื่อวานนี่ก็ 37 บาทกว่า คือสิขึ้น มื้อนี้สิขึ้นอีกอยู่ก็บ่จักเนาะ ได้ราคาดีตัวเนาะครับเนาะนี่ ราคาดีกว่าแต่ทางนี้อยู่ คุณน้องเพียงใจบอกว่าถอนตัวเรื่อยเลยค่ะคุณศักดิ์ <chuckles> ชอบพูดว่าเอาเสียค่าเน็ต <chuckles> อ๋อก็ได้ค่าเน็ตเนาะพอได้ค่าเน็ตนี่แหละเนาะครับเนาะ พอได้ค่าเน็ตค่าปลาทูค่าปาจิโกะ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปนะครับ <chuckles> หัวเราะมาด้วยนะครับแม่โจ้นะครับขอบคุณหลายๆนะครับหัวใจกอดๆคุณน้องเพียงใจสู้ๆแม่โจ้กะ แม่โจ้กะสติกเกอร์มานะครับให้ปลาหมึกมาพร้อมคุณน้องเพียงใจให้ดอกไม้กุหลาบสีชมพูน่ารักๆแม่โจ้ให้น้ำนะครับคุณน้องให้ กุหลาบมาด้วยขอบคุณนะครับคุณน้อง แล้วก็ยายปูนะครับยายปูกะ love ๆว่าซั่นเนาะ คุณน้องเพียงใจก็ love ๆนะครับ ให้สติกเกอร์น่ารักๆมาด้วยขอบคุณมากนะครับคุณน้องโอ้โฮน่ารักมากเลยสติกเกอร์เยอะแยะมากเลย ขอบคุณนะครับคุณน้องที่ไม่ทิ้งกันขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ไม่ทิ้งลุงศักดิ์ นะครับแม่โจ้ด้วยแล้วก็แม่สมปองแม่เตือนใจแล้วก็ทุกๆคนทุกๆท่านนั่นแหละเนาะนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับ ลุงศักดิ์ก็ โอ้สิได้ใกล้20นาทีแล้วนะครับลุงศักดิ์ก็สิขอลงไลฟ์นะครับ ขอบคุณคุณน้องเพียงใจด้วยนะครับแม่โจ้ก็หัวใจกอดๆคุณน้องเพียงใจก็ให้สติกเกอร์ YouTube มาด้วย คุณชนบทนะครับ ทักทาย love ๆส่งสติกเกอร์มานะครับ เอาผู้ใดเนาะบัดนี้อ๋อ พี่จิดาภาสวัสดีจ้าลุงศักดิ์ครับผมสวัสดี หัวใจบวกๆมาด้วยขอบคุณนะครับพี่จิดาภา ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณน้องเพียงใจคุณศักดิ์อ่านดี ค่ะมีทั้งเตือนใจและ <laughs> ก็เพียงใจโอ้เนาะสงสัยจะสับสนซะแล้วลุงศักดิ์นะครับขอบคุณนะครับคุณน้องที่เตือนมา <chuckles> ที่เตือนใจ เออนะครับขอบคุณนะครับเตือนใจด้วยเพียงใจเนาะอยู่ใกล้กันเนาะ นะครับขอบคุณนะครับ เลิฟ8จ้าเลิฟ8นะครับจากกันคุณพี่จิดาภาขอบคุณเด้อนะครับพี่จิดาภา นะครับแม่โจ้ก็หัวใจกอดๆมาคุณน้องเพียงใจพี่จิดาภาสวัสดีค่ะนะครับ คุณน้องเพียงใจก็สวัสดี คุณน้องเพียงใจสวัสดีค่ะจากคุณพี่จิดาภานะครับ หัวใจกอดๆมาด้วย คลิปเก่าๆของคุณศักดิ์ น่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะอ๋อขอบคุณมากนะครับคุณน้อง คุณน้องคนสวยขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณสวยยังไม่พอก็ใจดีอีกด้วยขอบคุณมากนะครับคุณน้อง เพียงใจนะครับเดี๋ยวมีโอกาสลงกรุงเทพจะไปเยี่ยมจะไปเล่นด้วยว่าซั่น <chuckles> สวัสดีทุกบ้านนะครับ จากแม่โจ้นะครับ มัดรวมเลย แม่โจ้ชาแนล สวัสดีค่ะ จากคุณพี่จิดาภานะครับ ยายปู คุณพี่จิดาภา สวัสดีค่ะ ว่าซั่นเนาะ แล้วก็อิหยังกันนี่ เอา แม่โจ้ฟังอยู่เด้อจ้า ลุงศักดิ์อยู่เป็นเพื่อนจนจบไลฟ์เด้อจ้าลุง อ๋อ เดี๋ยวจะลงแล้วนะครับ ลุงศักดิ์ก็สิลงแล้วล่ะ ได้ 20 กว่าๆ นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สิลงแล้วนะครับ อ่านคอมเมนต์จบ เดี๋ยวลุงศักดิ์ก็สิลงแล้วเด้อนะครับ เดี๋ยวบ่เห็นเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเนาะ ยายปูสวัสดีค่ะนะครับ จากพี่จีดาภานะครับ ยายปูหัวใจบวกๆ คุณน้องชอบเข้าไปดูคลิปเก่าๆ ของคุณศักดิ์บ่อยๆ ค่ะ น่าสนใจมาก อ๋อ ขอบคุณคุณน้องคนสวยอีกครั้งนะครับ สวยก็ยังไม่พอ ยังน้ำใจดีอีกด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ไม่รู้จะตอบแทนยังไง มีแต่หัวใจน้อยๆ ของลุงศักดิ์นี่นะ ที่จะขอบคุณ ขอบคุณและรอยยิ้มนี่แหละเนาะ ขอบคุณมากนะครับ คุณน้องเพียงใจนะครับ ถ้วยทองมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณชนบทสวัสดีจ้านะครับ จากพี่จิดาภานะครับ เดี๋ยวมาหาเบิ่งคา กระท่อมน้อยลุงศักดิ์โน้นอยู่นู่นเนาะ กระท่อมน้อยปลายนานะครับ นอนอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะครับ ชอบแบบชนบท ชนบทนะครับ แล้วก็แม่สมปองหัวใจกอดๆ สู้ๆ นะคะ ลุงศักดิ์ครับผม ขอบคุณนะครับ 10 ไร่ขายครั้งหนึ่งได้เงิน 70,000 บ่ 78,000 บาทครับ โอ้ คือได้หลายแท้ครับ โอ้ ได้หลายอยู่เนาะ ของลุงศักดิ์บ่ถึงปานนั้นดอก ได้แต่ค่าเน็ต <laughs> ได้แต่ค่าเน็ตเนาะ ตั้งกล้องจักหน่อยก่อนนะครับ ปวดขา <coughs> นะครับ ยืนนานแล้ว เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์จบลุงศักดิ์ก็สิลงเนาะครับเนาะ โอ้ ก็ได้หลายแท้นะครับ ลุงศักดิ์บ่ได้หลายปานนั้นเด้นะครับ สวัสดีค่ะ คุณเตือนใจ มัดรวมเลยนะคะ จากพี่จีดาภานะครับ ขอบคุณนะครับ พี่จีดาภา ที่มาให้กำลังใจนะครับ ยายปูก็ให้เหรียญมา ให้แม่สมปองสู้ๆ นะครับ คุณชนบทขอตัวไปสวนยางก่อนนะครับ เอาตามสบายเลยนะครับ คุณชนบทนะครับ เดี๋ยวไปให้กำลังใจนะครับ <coughs> คุณสมปองสวัสดีค่ะ จากคุณน้องเพียงใจนะครับ คุณสมปองหัวใจบวกๆ คุณพี่จีดาภาหัวใจกอดๆ นะครับ พี่จีดาภาหัวใจกอดๆ คุณสมปองพาเพลินสวัสดีค่ะนะครับ จากพี่จีดาภา คุณน้องเพียงใจ คุณศักดิ์ช่วยทำคลิปดีๆ ให้ชมบ่อยๆ นะคะ จะเอาดีๆ แบบไหนเนาะ <laughs> ดีทุกคลิปแหละเนาะ ขอบคุณนะครับ คุณน้องเพียงใจ วันนี้จะมีหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวจะคิดหาก่อนเด้อนะครับ คิดหาก่อนว่าจะได้คลิปอะไรมามั่งวันนี้นะครับ หรือว่าจะเอาคลิปไปหว่านปุ๋ยอ้อยบ่ ฮะ ทำคลิปหว่านปุ๋ยอ้อยเนาะ ธรรมชาติธรรมชาติหน่อยเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณน้องเพียงใจนะครับ เลิฟเลิฟสติกเกอร์น่ารักน่ารักมาด้วยแม่โจ้นะครับถ้วยทองมาด้วยขอบคุณนะครับ คุณน้องเลิฟเลิฟแล้วก็สติกเกอร์กำลังใจมานะครับพี่จีรภาหัวใจ บวกบวก นะครับยกมือทักทายบ๊ายบายลุงศักดิ์ได้นะครับลุงศักดิ์ก็จะขอลงไลฟ์แล้วนะครับ แม่โจ้นะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณคุณน้องเพียงใจนะครับ ที่ส่งสติกเกอร์ ให้กำลังใจมายินดีต้อนรับค่ะคุณศักดิ์วสันเนาะ อ๋อจะไปถูกไหมเนาะนะครับ พูดเล่นนะไม่กล้าไปหรอก <laughs> กลัวเหมือนกันเนาะ กลัวลูกปืนนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณน้องเพียงใจ ขอบคุณ คุณแม่โจ้นะครับ หัวใจกอดๆมาสวัสดีค่ะทุกบ้านนะคะ จากคุณพี่จิดาภา <coughs> พาน้อยเอ้าพาน้อยนะครับ คุณพาน้อยหาอยู่หากินสวัสดีครับผมหัวใจบวกๆขอบคุณนะครับ คุณน้อง <laughs> คุณพาน้อยนะครับ ขอบคุณเด้อนะครับ มาให้กำลังใจ ยังไม่หายคิดถึงเลยจะไปเสียแล้วท่าน <laughs> โอ้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณน้องคนสวยมาก หน้าก็สวยปากก็หวานด้วยนะครับ เนี่ยโอ้ยลุงศักดิ์จะหลงคารมซะแล้ว นะครับ สวัสดีค่ะคุณน้อยนะครับ คุณน้อยหาอยู่หากินนะครับ จากคุณยายปู นะครับ คุณพาน้อยสวัสดีค่ะ จากคุณน้องเพียงใจนะครับ สวัสดีค่ะ คุณยายปูนะครับ จาก คุณพาน้อยนะครับ แล้วก็คุณแม่โจ้นะครับแม่โจ้ก็หัวใจบวกๆหัวใจกอดๆสู้ๆมานะครับให้คุยทองมาด้วยนะครับ คุณเพียงใจนะครับ สวัสดีค่ะกำลังใจสำหรับคุณศักดิ์ต่อไปค่ะโอ้ขอบคุณมากนะครับ คุณน้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทั้งสวยทั้งใจดีด้วยนะครับ คุณน้องเพียงใจเนี่ย นะครับ พาน้อยหาอยู่หากินสวัสดีค่ะจากคุณพี่จิดาภานะครับ หัวใจบวกๆนะครับ จากคุณน้องเพียงใจนะครับสู้ๆสันเนาะ คุณน้องเพียงใจให้สติกเกอร์มานะครับให้แก้วน้ำมาด้วยกลัวลุงศักดิ์คอแห้งว่าสันเนาะ ขอบคุณมากนะครับ ที่มีน้ำมาให้3แก้วเลยนะครับ3-4แก้ว6แก้ว <laughs> หลายอยู่เนาะ สวัสดีค่ะคุณพี่จีดาภานะครับ จาก พาน้อยนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณพาน้อยหาอยู่หากินนะครับ ที่มาให้กำลังใจนะครับ คุณน้องเพียงใจดีทุกคลิปเลยค่ะสนะขอบคุณมากนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ คุณน้อง ขอบคุณมากนะครับ ที่ไปชมคลิปเก่าๆโน้นตั้งแต่ลุงศักดิ์เริ่มทำคลิปยังไม่ผ่านนู่นลุงศักดิ์ก็เห็นอยู่นะครับ คุณน้อง เห็นคุณน้องคอมเมนต์มานะครับ ตั้งแต่คลิปเก่าๆตั้งแต่ลุงศักดิ์ยังไม่ผ่าน ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณน้องคลิปอะไรก็ดูทั้งนั้นแหละค่ะนะครับ นะครับคุณน้องก็สติกเกอร์มาขอบคุณนะครับแม่โจ้เอาละครับยกมือบ๊ายบายได้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวลุงศักดิ์ขอลงไลฟ์แล้วนะครับ อาจจะดูหน้าหรือเปล่าเนาะ ไม่ต้องดูแล้วเนาะ <laughs> เอา บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบายเนาะ บ๊ายบายนะครับ ให้ดูนิดนึงก็ได้เนาะ นะ คุณน้องอยากดูหน้าแก่นะครับ ไม่ใช่ ไม่เหมือนในคลิปนะครับ คุณน้อง ไม่เหมือนในคลิปนะ โอเคนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ สติกเกอร์คุณน้องมาเยอะแยะเลย ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าน้อยหนึ่งเนาะ ก่อนลากันนะครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายคุณน้อง บ๊ายบายเลยนะครับ บ๊ายบาย ไม่เหมือนหน้าจริงนะครับ ไม่เหมือนในคลิปนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณน้องเพียงใจ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ เลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมัดรวมเลยนะครับ มัดรวมเลย มัดรวมเลยนะครับ ถ้าจะอ่านก็คงจะไม่หมดทุกคนนะครับ มัดรวมนะครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เอา ลงตรงไหนเนาะบัดนี้ ตรงนี้เนาะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย อ๋อ <laughs> ไม่ลง อ๋อ